พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครั้บที่ให้การต้อนรับแล้วก็มาร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมนะครับ ถ้าในโอกาสหน้าจะมีกิจกรรมดีๆนี้อีกก็ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ผมมันยากแสนเข็ญนัก งบประมาณก็มีจำกัด อย่างทุ่งกงเนี่ยมีข้อจำกัด ก็เพราะว่าทุ่งกงไม่มีงบประมาณสาธารณประโยชน์ใดเลยนอกจากเงินสาธารณประโยชน์เงินล้านเงินกองทุนต่างในหมู่บ้านปีนึงก็ไม่เกินสี่หมื่น เปรียบเทียบกับแล้วก็เพื่อให้งานนี้มันสำเร็จผล ด้วยปณิธานด้วยความอุดมการณ์ของพวกผมผู้นำหมู่บ้าน หรือจิตอาสาหมู่บ้านทุ่งกงเนี่ยผมอยากขอรบกวนท่านผู้กำกับนะครับได้จัดสรรอุปกรณ์การกีฬาสักเล็กน้อยมาให้ลูกหลานเยาวชนเลยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาครับข้าราชการในสังกัดของท่านต้องขอชื่นชมเลยดาบตำรวจประเจตพรหมรักนะครับท่านได้นำอุปกรณ์ส่วนตัวของท่านมาสนับสนุนไปบ้างแล้ว ทีนี้มันก็ยังขาด
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
ฮะ ติดงาน
นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเรา ภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยสิ่งที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
สวัสดีครับผม นายคชาพุทธนหงษ์ครับกำนันตำบลประดาอำเภอบางเจ้าจังหวัด Tak ครับวันนี้ทางหมู่บ้านนะครับได้นำจิตอาสานะครับจากการพัฒนาวัดนะครับ สืบเนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ ทางหมู่บ้านนะครับพร้อมด้วยเจ้าที่จากกองกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสี่ Tak จึงได้ร่วมแรงร่วมใจกันมาพัฒนาทำความสะอาดบริเวณวัด นะครับเพื่อรองรับในการจัดกิจกรรมบุญประเพณีที่สำคัญของชาติไทยเราในวันพรุ่งนี้ครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเสร็จจากที่วัดทุ่งกงแห่งนี้แล้วเราก็จะนำจิตอาสาพร้อมด้วยข้าราชการตำรวจอาสานะครับไปร่วม การพัฒนา ตัดถางหญ้าบริเวณลานตากพืชผลทางการเกษตรซึ่งเป็นที่สาธารณะประจำหมู่บ้านจำนวนเจ็ดไร่ครับจึงนำ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอา
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
เยี่ยมครับ
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
จิตอาสา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
ไปแล้ว
สาม
วันนี้ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมทำจิตอาสา กิจกรรมจิตอาสาร่วม ร่วมกับตชด
จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน